สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ปกครองทุกท่านนักเรียนและคุณครูทุกคนค่ะ ดิฉันนางสาวดุสิตาพันแก้วค่ะ
ผมครูณรงค์ศิริครับ
ค่ะ วันนี้นะคะทางโรงเรียนโสมาภาพัฒนาได้ก่อทางบุญในการจัดทำโครงการตักบาตรวันพระของเดือนค่ะ สิ่งของที่นำมาในการตักบาตรวันพระมีดังนี้ค่ะ ยกตัวอย่างค่ะ ข้าวสารค่ะ ปลากระป๋องค่ะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปค่ะ น้ำผลไม้ค่ะ และสิ่งของที่จัดมาแพ็คเรียบร้อยแล้วนะคะ ทางคุณณรงค์มีสิ่งของที่นำมาตักบาตรบ้างไหมคะ
ครับสำหรับวัตถุที่นำมาถวายท่านได้ในการใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อย่างเช่นผงซักฟอกนะครับ ยาสีฟัน แล้วก็สบู่ ซึ่งเหล่านี้สามารถที่จะนำมาร่วมทำบุญได้นะครับ บนโต๊ะทั้งหมด แต่มีส่วนหนึ่งที่เราไม่สามารถนำมาได้จริงๆเลยนะครับ ก็คือ หนึ่ง นี่คือเครื่องดื่มที่ชงสำเร็จรูปแล้วนะครับ นี่ แล้วก็หมูปิ้งนะครับ หมูปิ้ง
ค่ะ
แล้วก็ข้าวเหนียวนะครับทำไมถึงไม่สามารถนำมาได้ในสิ่งเหล่านี้
ค่ะ
เพราะว่าเมื่อเรานำไปใส่ในกระสอบมารวมกันแล้วนะครับ รับจากบาตรของพระสงฆ์แล้ว จะทำให้สิ่งเหล่านี้นั้นหกเปื้อนกับวัตถุทานอื่นๆ เพราะฉะนั้นห้ามนำมานะครับ ห้ามนำมาโดยเด็ดขาดนะครับ ครับ คุณครูดิตามีอะไรจะเพิ่มเติมอีกไหมครับ ขอเรียนเชิญครับผม
ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ขอเชิญชวนท่านผู้ปกครอง คุณครู และนักเรียนทุกคน นำข้าวสารอาหารแห้งมาร่วมทำบุญในโครงการตักบาตรวันพระของเดือนค่ะ
ครับ อย่าลืมนะครับ นำวัตถุทานมาร่วมทำบุญกันเยอะๆนะครับ
สวัสดีค่ะ